คลาสนี้ครูนาจะมานำฝึกโยคะ flow นะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เป็นท่าต่อเนื่องนะ เราไม่ค้างท่านานนะคะ เอ่อ เคลื่อนไหวไปตามลมหายใจเลยนะ ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ เพิ่มการไหลเวียนเลือด แล้วก็กระตุ้นพลังงานนะคะ เหมาะที่สำหรับจะฝึกในตอนเช้านะคะ หรือเพื่อนๆจะฝึกตอนเย็น หรือเวลาอื่นที่ว่างก็ได้ไม่มีปัญหานะ ขอให้ห่างจากมื้ออาหารนะคะ อย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เราเริ่มอยู่ในท่านั่งทับส้นเท้านะคะ นิ้วโป้งเท้าแตะกันนะคะ แยกส้นเท้าออกจากกันเล็กน้อย แล้วนั่งลงไปบนส้นเท้าของเราเลยนะคะ ยืดหลังล่างขึ้นมา ยืดอกขึ้นนะคะ หัวไหล่ผ่อนคลายค่ะ ประสานมือนะคะ ด้านหน้านะคะ หงายฝ่ามือผลักออกไปด้านหน้าเหยียดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกค่ะ เราจะประสานนิ้วมือเหลือแต่นิ้วชี้ไว้เป็นกาลีมุตรานะคะ ยืดแขนไปด้านหน้า แขม่วท้องโก่งหลังโก่งสะบัก หายใจเข้านะคะ ผลักฝ่ามือออกไปด้านหน้าแล้วยืดขึ้นไปด้านบนนะ ผลักฝ่ามือขึ้นไปหาเหนือศีรษะเลยนะคะ แขม่วท้องนิดนึง แอนอกได้แต่ให้แขม่วท้องไว้ หายใจออกค่ะ ทำเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเอ่อ <laughs> อะไรนะ โยกีกันนะคะ ยืดแขนไปด้านหน้านะคะ เหลือนิ้วชี้ไว้ประสานนิ้วมือที่เหลือค่ะ แขม่วท้องโก่งหลังโก่งสะบัก หายใจเข้าค่ะ ยืดขึ้น หายใจออกค่ะ แขม่วท้องโก่งสะบักนะคะ แล้วยืดแขนไปด้านหน้า หายใจเข้าค่ะ ผลักฝ่ามือออกยืดขึ้นไปด้านบน หายใจออกครั้งต่อไปค่ะ บิดลำตัวมาทางขวา คลายมือออกลดมือลง มือซ้ายวางด้านนอกเข่าขวา มือขวาวางพื้นด้านหลังค่ะ ยืดหลังขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ บิดลำตัวไปทางขวา หายใจเข้ากลับมาด้านหน้าประสานมือเหยียดขึ้นไป หายใจออกค่ะ บิดลำตัวมาทางซ้าย คลายมือลดลง มือขวาวางเข่าซ้าย มือซ้ายวางพื้นด้านหลังเลย ยืดหลังขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ บิดลำตัวไปทางซ้าย กลับมาด้านหน้านะคะ ประสานนิ้วมือผลักแล้วยืดขึ้นไปด้านบนหายใจเข้าค่ะ หายใจออกลดมือลงผ่อนคลายนะคะ วางมือวางเข่าในท่า Table Top ข้อมืออยู่ใต้หัวไหล่นะคะ ข้อเข่าอยู่ใต้ข้อต่อสะโพกหน้าแข้งขนานกันวางหลังเท้าราบลงไปเลย ใครถนัดจะตั้งนิ้วเท้าก็ได้นะคะ นิ้วมือกางกว้างเลยนะ แล้วกระจายน้ำหนักทั่วทั้งฝ่ามือเลย กระชับหน้าท้องเข้ามานะคะ อยู่ใน หลังอยู่ในแนวธรรมชาติไว้ก่อนนะคะ เป็นท่าเริ่มต้น นะหายใจเข้าครั้งต่อไป ยกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องลงยืดอกเงยหน้าขึ้นนะคะ เข่าโพส หายใจออกค่ะม้วนก้นกบเข้ามาแขม่วท้องโก่งหลัง มือผลักพื้นยกสะบักขึ้นสูงสูงเก็บคางชิดอกตามองสะดือ หายใจเข้าค่ะยกสะโพกขึ้นหย่อนหน้าท้องลงยืดอกไปด้านหน้าค่อยๆเงยหน้าขึ้น เงยคางขึ้นมานิดเดียวไม่ต้องแหงนเยอะเนาะ หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลัง ยืดลำตัวด้านหลัง ขออีกหนึ่งรอบหายใจเข้าค่ะ หลังแอนแอนเป็นท่าวัว หายใจออกค่ะ หลังโก่งเป็นแมวโกรธเลย หายใจเข้านะคะกลับมาตรงกลางเลยหลังตามแนวธรรมชาตินะคะจิกนิ้วเท้าด้านหลังขยับมือไปหนึ่งก้าวนะคะในท่าดาวด็อกนะคะมือแล้วระยะระหว่างมือกับเท้าจะกว้างกว่า table top เล็กน้อยนะหายใจออกค่ะยกเข่ายกสะโพกขึ้นมือผลักพื้นไปด้านหลัง ยกสะโพกขึ้นสูงสูงนะคะใครตึงอยู่ให้งอเข่ายกส้นเท้าไว้ก่อน ค่อยๆกดส้นเท้าลงมาทีละข้างสลับกันนะคะเป็นการยืดน่องยืดส้นเท้าฝ่าเท้า แล้วค่อยๆกดลงมาเท่าที่ได้นะดันต้นขาไปด้านหลังยืดขาให้ตึงคว่ำสะโพกลงมาเอากระดูกรองนั่งชี้ขึ้นไว้ด้านบนนะคะดันต้นขาไปด้านหลังมือผลักพื้นไปด้านหน้ายืดหลังออกยาวๆ ถ้าใครไหวค่อยๆกดส้นเท้าลงมา เท่าที่ได้เลย หายใจเข้านะคะลึกๆออกยาวๆตรงนี้สักครู่หนึ่ง ขยับเท้าเข้ามาใกล้กันเล็กน้อยนะคะหายใจเข้าค่ะเราจะยกขาขวาขึ้นไปด้านหลังยกขึ้นไปหาเพดานเลยนิ้วเท้าชี้ลงมาที่พื้นสะโพกไม่หงายนะหายใจออกค่ะโน้มตัวมาด้านหน้าเขม่วท้องโก่งหลังดึงเข่าขวามาแตะข้อศอกขวา หายใจเข้าค่ะยกกลับขึ้นไปชูขาขึ้นไปนะคะเป็นสุนัขสามขา หายใจออกโน้มมาด้านหน้าค่ะดึงเข่าขวามาแตะข้อศอกข้างซ้าย หายใจเข้ายกกลับไปชูขาขึ้น หายใจออกโน้มมาด้านหน้าค่ะดึงเข่ามาใกล้อกเยอะๆเลยแล้วก้าวขาขวาไปวางด้านหน้าระหว่างมือใครก้าวเดียวไม่ถึงก้าวมาหลายๆก้าวได้นะคะ ก้าวมาอยู่ระหว่างมือเข่าเข่าข้อเท้าตรงกันนะจิกเท้าด้านหลังไว้เกร็งหน้าท้องไว้นะคะประคองตัวขึ้นมา ยกตัวขึ้นมานะเข่างอไว้นะคะชูแขนขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ย่อลงมา พยายามยืดขาด้านหลังแอคทีฟต้นขาไว้หายใจเข้าครั้งต่อไปลดแขนมาด้านหน้า หายใจออกวาดแขนขวาไปทางขวาไปทางด้านหลังเปิดลำตัวออกไป หายใจเข้าชูมือซ้ายขึ้นลดมือขวาลงมาวางที่ขาด้านหลัง หายใจออกค่ะโน้มมาด้านหน้านะเอาศอกซ้ายขัดด้านนอกเข่าขวา ใครขัดได้นะคะลึกลงมาลึกเลยใครไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรเนาะเอามือขวาวางมือซ้ายประกบ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆ บิดลำตัวไปทางขวา ค่อยๆวางเข่าซ้ายลงนะคะหายใจเข้า หายใจออก บิดไปอีกนิดนึงนะคะใครไหวหันมองข้ามศอกขวาไปทางด้านหลังเลย หายใจเข้าค่ะกลับมาด้านหน้า วางมือค้อมเท้า วางหลังเท้าด้านหลังหายใจออกค่ะค่อยๆยืดขาด้านหน้าออก ยืดออกมาเท่าที่ได้เลยนะใครตึงอยู่ก็งอไว้นิดนึงได้ใครจะเดินมือเข้ามาใต้ไหล่แล้วยกตัวขึ้นก็ได้หรือถ้าใครมีบล็อกนะคะเอาบล็อกมารองนะคะจับแล้วก็ยกขึ้นมาสูงขึ้นได้ ถ้าทำได้ก็ตั้ง ส้นเท้าไว้แล้วยกนิ้วขึ้นมานะรู้สึกยืดที่ใต้ขาขวา หายใจเข้าค่ะงอเข่ากลับไปด้านหน้าวางฝ่าเท้า วางมือค้อมเท้าไว้ จิกเท้าด้านหลัง ลอยเข่าซ้ายดึงขาขวากลับไปด้านหลัง ยกสะโพกขึ้น downward facing dog ใครขายังตึงอยู่ให้งอเข่านะยกส้นเท้าแล้วกระดกสะโพกขึ้นไปนะคะไม่ให้หลังล่างงอแบบนี้เนาะพยายามคว่ำสะโพกลง หายใจเข้าค่ะยกขาซ้ายขึ้นไปด้านหลังขึ้นไปหาเพดาน หายใจออก โน้มไปด้านหน้าเขม่วท้องโก่งหลังดึงเข่าซ้ายมาหาศอกซ้าย หายใจเข้ากลับไปนะคะชูขาขึ้นไปเป็นสุนัขสามขา หายใจออกโน้มมาด้านหน้าดึงเข่าซ้ายมาแตะศอกขวา หายใจเข้า ยืดกลับไปชูขาขึ้น หายใจออกก้าวขาซ้ายมาด้านหน้าระหว่างมือใครก้าวเดี๋ยวไม่ถึงค่อยๆขยับมาได้เหมือนเดิม นะเข่าข้อเท้าตรงกันไว้นะคะส้นเท้าด้านหลังยกไว้ กดให้แน่นๆเลยเกร็งหน้าท้องประคองตัวขึ้นมา หายใจเข้าค่ะชูแขนขึ้น หายใจออกย่อสะโพกลงมา ขาขวากระชับไว้ หายใจเข้า ส่งแขนมาด้านหน้า หายใจออกค่ะวาดลำตัว เปิดไปทางซ้ายนะคะแขนลดลง หายใจเข้าชูมือขวาขึ้น หายใจออกโน้มมาด้านหน้าศอกขวาขัดด้านนอกเข่าซ้าย ขัดได้แล้วมือซ้ายประกบมือขวา หายใจเข้า หายใจออก วางเข่าขวาลง หายใจเข้า กลับมาด้านหน้า หายใจออกวางมือค่อมเท้า ถอยสะโพกไปด้านหลังนะคะ วางหลังเท้าเนาะ แล้วเหยียดขาด้านหน้าออก ยืดนะคะ แฮมสตริงข้างซ้าย นะ พยายามยืดแนวหลังไว้หลังไม่งอนะคะ ให้หน้าท้องติดหน้าขาไว้ แล้วถอยมายืดได้แค่ไหนแค่นั้น ใครไหวยกนิ้วเท้าขึ้น ผู้ฝึกใหม่นะคะ ให้เดินมือเข้ามาใต้ไหล่ แล้วยกตัวสูงขึ้นได้นะ ใครมีบล็อกนะคะ สมมติว่า ผู้ฝึกใหม่มีบล็อกเราเอาบล็อกมาจับแล้วก็ยกตัวสูงขึ้นแล้วยืดขาให้ตึงนะคะ ถ้าไม่มีบล็อกก็ งอเข่าแต่ให้หน้าท้องติดหน้าขาไว้แบบนี้ แล้วค่อยๆยืดออกเท่าที่ได้ แต่ให้ หน้าท้องแนบหน้าขาเพื่อให้หลังอยู่ในแนวราบนะคะ ถ้าเราหน้าท้องไม่แนบเนี่ยหลังงอ นะเราจะไม่รู้สึกยืดเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ผลในการยืดเท่าไหร่ งอเข่านะคะ วางฝ่าเท้า ใครที่เดินมือมานะคะ ก็ให้เดินมือกลับไปนะ คร่อมเท้าไว้ ตั้งนิ้วเท้าด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกยกเข่าขวาแล้วดึงขาซ้ายกลับไปด้านหลังนะคะ สู่ท่า downward facing dog ค่ะ มือผลักพื้นไปด้านหน้ายืดหลังออกยาวๆ ส่งสะโพกขึ้นไปสูงๆเลยนะคะ เขม่วท้องคว่ำหน้าท้องลงมาเหมือนกับว่าเราจะเอาหน้าท้องมาหาต้นขา แล้วถ้าไหวเราจะดันต้นขาไปด้านหลังเพื่อยืดขาให้ตึง แล้วถ้าไหวเราจะค่อยๆกดส้นเท้าลงมาหาพื้นเท่าที่ได้เลย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ยกส้นเท้างอเข่าเงยหน้านะคะ ก้าวขาขวามาด้านหน้านะคะ ตรงกลางแมทเลย เท้านะอยู่ตรงขอบแมทเลย ก้าวขาซ้ายนะคะมาอยู่ตรงขอบแมทเหมือนกัน ปลายเท้าเปิดออกไปทางด้านข้าง ค่อยๆหย่อนสะโพกนะคะ ไปด้านหลังในท่ามาลาสนะนะ เอามือซ้ายนะคะ ศอกซ้ายดันเข่าเปิดซ้ายออกไป เหยียดแขนออกไปแล้ววางพื้นไว้ หายใจเข้านะ ชูมือขวาขึ้นเปิดอกขวาไหล่ขวาขึ้นไป คนที่ ยังตึงอยู่นั่งยองลงมาไม่ได้นะคะ หรือว่านั่งแล้วจะหงายท้องก็เอาบล็อกรองสะโพกไว้นะคะ ใครที่มือวางไม่ถึงพื้นก็เอาบล็อกรองมือแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกไป ใครได้นะก็ ไม่ต้องใช้นะคะ ค่อยๆลดลงค่ะเปลี่ยนข้างเอาศอกขวาดันเข่าเปิดออกไปแล้วเหยียดแขนออกไปวางมือลงนะคะหายใจเข้าครั้งต่อไปเปิดอกซ้ายเปิดไหล่ซ้ายขึ้นไป ตามองที่มือซ้ายรับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะรู้สึกตรงไหน รับรู้ลมหายใจค่อยๆลดมือลงกลับมาที่เดิมนะคะ นั่งลงค่ะเราจะนอนหงาย นะ นอนหงายลงมาเลย ชันเข่าเข้ามานะคะ นิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้า ส้นเท้าเราจะอยู่ใกล้สะโพกเท่าที่รู้สึกสบายอาจจะไม่ต้องชิดสะโพกมากนะคะ อยู่ใต้เข่ากำลังดีเนาะนิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้าไม่เปิดไม่เปิดออกแบบนี้นะคะ แขนนะคะอยู่ข้างลำตัว สบายๆจะหงายมือหรือจะคว่ำฝ่ามือก็ได้เนาะ เราจะทำ bridge pose นะคะขอสามครั้งนะกดส้นเท้าลงไปแน่นๆเลยนะหายใจเข้านะคะกดส้นเท้าม้วนก้นกบ สะโพกยกขึ้น ยกหลังขึ้นมาทีละส่วนนะคะ ยกอกขึ้น ยืดขึ้นมาจนกระทั่งต้นขา ลำตัว นะ ต้นขาตรงนี้เอ่อเข่าข้อสะโพกและไหล่นะคะเป็นเส้นตรงใครไหวยืดขึ้นไปให้เป็น โค้งขึ้นได้แต่ขออย่างน้อยให้เป็นเส้นตรงไม่อยู่ในมุมแบบนี้นะคะให้ยืดออกตรงนี้ให้เป็นเส้นตรงนะเป็นการยืด ข้อพับสะโพกนะคะเรียกว่า hip flexor นะคะยืดออก หายใจออกค่อยๆวางหลังลงมาทีละส่วน แล้ววางสะโพกลง สูดลมหายใจเข้าค่ะกดส้นเท้า ม้วนก้น ลอยสะโพกยกหลังขึ้นมาทีละส่วนเวลายกขึ้นมาแล้วนะคะพยายามส่งความรู้สึกว่าเราจะหนีบต้นขาเข้ามาหากันไม่ให้เข่าเปิดออกนะอ่ะหนีบเข้ามาให้ต้นขาขนานกันเลยใคร คุมไม่ได้ว่าขาจะเปิดออกแบบนี้ให้เอาบล็อกหรือหมอนมาหนีบไว้เลยนะ ค่อยๆวางลง ใครมีบล็อกนะคะหรือหมอนเอามาหนีบไว้ เบคชัวร์ว่าเราจะไม่เปิดเข่าออก หายใจเข้านะคะ ยกก้นขึ้นยกหลังขึ้นยืดออกให้สุด ค้างไว้นิดนึง ออกแรงหน้าขารู้สึกเมื่อยที่หน้าขานะคะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆ วางหลังลง วางสะโพกลงมาลำดับสุดท้ายเลย ใครใช้อะไรหนีบไว้ก็เอาออกนะคะ ยกเท้าขวาขึ้นมาวางบนเข่าซ้าย ข้อเท้าขวาวางบนเข่าซ้ายนะ ยกเท้าซ้ายขึ้นมามือขวาสอดเข้าไปในช่องนะคะ ระหว่างขา หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆดึงเข่าซ้ายเข้ามาใกล้อก ข้อเท้าด้านบนเราจะกระดกไว้นะคะ เราจะไม่พลอยแบบนี้เนาะ กระดกไว้นะคะ แล้วในขณะที่เราดึงเข่าซ้ายเข้ามาหาอก เราจะดันเข่าขวาออกไปไม่ให้เข้ามาหาอกแบบนี้นะ จะรู้สึกยืดที่ด้านนอกสะโพกข้างขวานะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงเข้ามา รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ รู้สึกตรงไหน รับรู้ลมหายใจ พยายามหายใจให้ลึกยาวและผ่อนคลาย ค่อยๆลดขาซ้ายลงนะคะ กางแขนออกไป หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ทิ้งเข่าสองข้างเลยลงมาทางด้านซ้าย ลงมาเท่าที่ได้เลยนะคะ ถ้าใครทำได้ก็เอาเข่าลงมาใกล้พื้น สามารถใช้มือซ้ายนะ ช่วยกดเข่าขวาลงมาใกล้พื้นได้นะคะ ลงมาเท่าที่ได้เลยเบาๆนะ เวลาเรากดเข่าลงมาแล้วพยายามให้สะบักขวานะคะ ติดแมทไว้นะคะ ถ้าเรากดเข่าลงมาติดพื้นแบบนี้แล้วสะบักขวาลอยขึ้นมา ให้เรา ยกเข่ากลับขึ้นมาแล้ววางสะบักขวาลงก่อนนะคะ แล้วเข่าตรงนี้ได้แค่ไหนแค่นั้นเลยนะ เราจะรู้สึกยืดนะคะ แล้วก็ถึงรู้สึกถึงการบิดเกลียวของกระดูกสันหลังนะคะ แล้วก็คลายกล้ามเนื้อรอบเอว แล้วก็หลังส่วนล่างนะ ใครมีหมอนมีบล็อกนะคะ สามารถเอามารองใต้เข่าตรงนี้ได้นะคะ หันหน้าไปทางขวา หายใจเข้าออกสบายๆ ค่อยๆคลายนะคะ กลับมาตรงกลาง หายใจเข้า หายใจออกคลายขาออกเปลี่ยนข้างค่ะ ยกเท้าซ้ายขึ้นมาวางบนเข่าขวา ยกขาขวาขึ้นมานะคะ มือซ้ายสอดเข้าไปในช่องระหว่างขาประสานกับมือขวา จะประสานใต้ต้นขาก็ได้ ประสานที่หน้าแข้งก็ได้ เลือกเอาที่ทำได้เลยนะคะ หายใจเข้านะ หายใจออกค่อยๆดึงเข่าขวาเข้ามา ในขณะที่เราดึงเข่าขวาเข้ามาเราจะดันเข่าซ้ายออกไปนะคะ ข้อเท้าด้านบนกระดกไว้นะคะเป็นการเซฟเข่าข้างซ้าย หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงเข้ามา รับรู้ถึงความรู้สึกยืดนะคะ ที่ด้านนอกสะโพกข้างซ้าย เวลาดึงเข้ามาแล้วนะคะ หัวไหล่พยายามผ่อนคลายนะกดไหล่ลงหางหูด้วยนะคะบางคนเกร็งมากจนยกไหล่ขึ้นมาแบบนี้เลยโน้ไม่เอาผ่อนคลายหัวไหล่ลำคอศีรษะใบหน้าผ่อนคลาย ค่อยๆคลายมือออกนะคะกางแขนออกไปด้านข้างเลยนะคะจะยืดตึงไว้หรืองอทำมุมไว้ก็ได้ค่ะวางเท้าขวาลงไปหายใจเข้า หายใจออกค่ะทิ้งเข่าสองข้างนะคะ มาทางด้านขวา พยายามวางสะบักซ้ายติดพื้นไว้นะคะแล้วเข่าตรงนี้ลงมาได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะมือขวาช่วยกดเข่าลงมาเบาๆได้ ถึงพื้นหรือไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะคะขอให้สะบักซ้ายติดพื้นไว้ นะรับรู้ถึงความรู้สึกของการนะคะของการทวิสของกระดูกสันหลังนะคะการคลายกล้ามเนื้อ รอบเอวนะคะหลังส่วนล่างแล้วก็สะโพกด้วย นะใครที่ขาเข่าตรงนี้ไม่ถึงพื้นนะคะถ้ามีหมอนหรือบล็อกใกล้ๆก็เอามาลองได้แบบนี้นะคะแล้วก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น หันหน้าไปทางซ้ายนะคะหายใจเข้าลึกออกยาว รับรู้ความรู้สึกของร่างกายนะคะ รับรู้ลมหายใจ ค่อยๆคลายออกจากท่านะ กลับมาตรงกลางนะคะคลายขาออก เหยียดขาออกไปสองข้างเลย กางขาออกไปทางด้านข้าง เปิดปลายเท้าออกไปทางด้านข้างนะคะกางแขนออก สี่สิบห้า องศาหงายฝ่ามือค่ะลดหัวไหล่นะสะบักลงห่างจากใบหูขยับศีรษะนะไปทางขวาไปทางซ้ายนะคะช้าๆเบาๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อต้นคอบ่าไหล่ กลับมาตรงกลางนะคะแล้วก็หลับตาลงค่ะ นำความรับรู้นะคะกลับเข้าสู่ภายในร่างกายของเรา สำรวจความรู้สึกทั่วร่างกาย มีกล้ามเนื้อมัดไหน ร่างกายส่วนไหนของเราที่ยังรู้สึกว่าตึงเกร็งอยู่นะคะ ให้เราค่อยๆผ่อนคลายออกไปทีละส่วนจนทั่วค่ะ นำความรับรู้นะคะมาที่ลมหายใจ ดึงลมหายใจให้ลึกและยาว หายใจเข้าให้รู้สึกว่าหน้าท้องพองขยายออก ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก รับรู้ว่าหน้าท้องของเรายุบลง พยายามผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน ผ่อนคลาย และ ผ่อนคลาย เพื่อนๆสามารถนะคะพักอยู่ในท่าชวาสนะนี้ได้นานเท่าที่ต้องการเลยนะคะ ถ้าเพียงพอแล้วต้องการจะออกจากท่านะให้ขยับเท้ารวบเท้าเข้ามาชิดกัน วัดแขนขึ้นเหนือศีรษะค่ะประสานนิ้วมือหงายฝ่ามือขึ้น หายใจเข้าเหยียดแขนขึ้นนะคะกระดกข้อเท้าเข้ามา หายใจออกคลาย หายใจเข้านะคะเหยียดแขนขึ้นกดปลายเท้าลงยืดให้สุด หายใจออกคลาย ชันเข่าขึ้นมาสองข้าง พลิกตะแคงตัวไปทางขวา ใครถนัดข้างซ้ายก็ได้เลยนะ ศีรษะหนุนแขนด้านล่างนะคะมือด้านบนประคองไว้ที่พื้นด้านหน้า ตาตายังหลับไว้อยู่นะ หายใจเข้าออกลึกยาวนะคะ สองรอบสามรอบก็ได้นะคะ ปรับระบบไหลเวียนเลือดนะคะถ้ารีบลุกพรวดพราดขึ้นมาอาจจะรู้สึกเวียนศีรษะได้นะถ้าพร้อมแล้วค่ะมือค่อยๆดันพื้นประคองตัวกลับขึ้นมานั่งด้านหน้าตายังหลับไว้อยู่ กลับมานั่งในท่าไขว้ขา สบายๆ กางแขนไปทางด้านข้างนะคะ วาดขึ้นไปเหนือศีรษะประกบฝ่ามือสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆลดมือลงพนมกลางอก ถูฝ่ามือเข้าหากันแรงๆให้เกิดความร้อนนะคะ กดแน่นๆถูแรงๆ เร็วขึ้นแรงขึ้นนะคะ ให้เกิดความร้อนในฝ่ามือนำความร้อนมาประคบนวดคลึงบริเวณเบ้าตาและใบหน้านะคะ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อตา ค่อยๆลดฝ่ามือลงพร้อมกับลืมตาในอุ้งมือของเรา กระพริบตาทีๆนะคะ เป็นการปรับโฟกัสสายตาค่ะ ค่อยๆโน้มหน้าผากนะคะ ลงมาจรดปลายนิ้วมือ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มาฝึกด้วยกันมาแชร์พลังงานดีๆร่วมกันนะคะนำพลังงานดีๆนี้ติดตัวไปใช้ชีวิตอย่างมีสติ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ